สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม คลิปที่แล้วเราพูดถึงนักบิดไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream ไปแล้วอย่างก้องสมเกียรติจันทา ที่ได้แข่งขันในระดับโลก จักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลกในรุ่นโมโต2คลิปนี้ผมจะพาไปรู้จักอีกหนึ่งหนุ่มนักบิดไทยจากโครงการ Race to the Dream เช่นกันครับ ต้องบอกว่าผลงานหรือเส้นทางของนักบิดไทยคนนี้ก็จะมีแนวทางการเติบโตในเส้นทางนักบิด เช่นเดียวกันกับก้องสมเกียรติ โดยการผลักดันของ Honda นั่นก็คือน้องก๊องธัชกรบัวศรีครับ นักบิดดาวรุ่งจากโครงการ Honda Race to the Dream ก๊องธัชกรบัวศรีเริ่มต้นเป็นนักแข่งจากโครงการ Honda Race to the Dream ในปี 2010 ด้วยวัยเพียง 9 ปีเท่านั้นครับ และเติบโตอย่างต่อเนื่องในรายการชิงแชมป์ประเทศไทย จนกระทั่งได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ Honda Race to the Dream ให้เป็นนักแข่งรุ่นแรกในรายการ Thailand Talent Cup ในปี 2016 โดยก๊องชัชกรสามารถคว้าแชมป์อันดับหนึ่งได้ในปี 2017 และทำให้ก๊องชัชกรได้มีโอกาสไปแข่งขันในระดับเอเชียในปี 2018 และปี 2019 ในรายการ Asia Talent Cup โดยสร้างสรรค์ผลงานคว้า 1 แชมป์และกวาดผลงานมาได้ถึง 4 โพเดียม จากผลงานสุดยอดเยี่ยมในเอเชียทาเลนต์คัพส่งผลให้ก๊องชัชกรบัวศรีก้าวเข้าสู่ระดับ World Junior ในรายการ MotoGP Rookie Cup ในปี 2020 โดยสามารถคว้า 1 ชัยชนะและกวาดมาได้ถึง 8 โพเดียม ในระยะเวลาเพียง 3 ปี พร้อมกับคว้า 1 ชัยชนะโดยกวาด 2 โพเดียม ในรายการ Junior GP ในช่วงปี 2020 ถึงปี 2023 คือผลงานของก๊องชัชกรบัวศรีดีขึ้นเรื่อยๆครับ เลยทำให้ได้รับสิทธิ์ wild card ลงแข่งขันในรุ่นโมโตทีถึง 4 สนามในปี 2023 ซึ่งก๊องชัชกรบัวศรีก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และทำผลงานดีขึ้นเรื่อยๆ ในทุกสนาม จนเข้าตาฮิโรชิ อาโอยาม่าผู้จัดการทีมแข่งระดับโลกอย่าง Honda Team Asia และจากการผลักดันจาก Honda Thailand ทำให้ในฤดูกาล 2024 ก๊องชัชกรบัวศรีเป็นนักแข่งไทยคนที่ 2 ในฤดูกาล 2024 ลงแข่งขันในรุ่นโมโตทีเต็มฤดูกาลร่วมกับ teammate ชาวญี่ปุ่นอย่างไทโย ฟุรุซาโตะ โดยมีเป้าหมาย จบการแข่งขันในท็อป 10 ของโลก จะเห็นได้ว่าเส้นทางของนักบิดไทยอย่างก๊อง ธัชกร บัวศรีไม่ได้มาง่ายๆ กว่าจะได้ลงแข่งขันในรายการระดับโลกต้องมีความสามารถ มีการฝึกฝน มีฝีมือ และที่สำคัญสามารถคว้าแชมป์ในแต่ละรายการได้ ก่อนจะมาแข่งขันในระดับโลก เพราะนักแข่งคนอื่นๆในระดับโลกก็ต่างต่อสู้ฝ่าฟัน แข่งขันเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในแต่ละรายการของทวีปต่างๆ จนได้นักแข่งในระดับท็อปของแต่ละรายการของแต่ละทวีปมาแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแข่งสำหรับก๊อง ธัชกร บัวศรีที่ได้ลงแข่งขันชิงแชมป์โลก ก็ฝากแฟนๆความเร็วแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตทุกท่านนะส่งแรงเชียร์แรงใจในฤดูกาล 2024 ให้นักบิดไทยอย่างก๊อง ธัชกร บัวศรีทำผลงานดีๆออกมาให้ทุกท่านรับชมกันเยอะๆนะครับ อยากเห็นนักแข่งไทยไประดับโลกกันเยอะๆครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ